สวัสดีครับผม พบกับสายละคือเก่าพี่น้องยามมื้อแลงครับ มื้อนี้กะโอ้ยนกเป็ดพี่น้อง ช่วงนี้มันกำลังออกไข่ครับผม เข้าคู่ครับ แต่มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเปิดเพลงให้น้องฟังคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ที่ ป่าหิมพานต์ครับผม แถวแถวแคลิฟอร์เนียครับพี่น้อง นี่ เอาลำโพงไปวางทางนู้นแล้วพี่น้อง นำป่าอ้อยนู่นนะครับผม หลังเลิกงานครับพี่น้อง มื้อนั้นฝนตกครับผม ได้ยินเสียงนกมันฮ้องอยู่ครับผมก็เลยเปลี่ยนทำเลครับผมวันนี้ เป็นป่าอ้อย นี่ครับผมลองมานี่แล้วพี่น้อง รอดูครับผมสิมาบ่มาครับผมวันนี้สิหมานบ่หมานครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแน่ครับผมพี่น้อง มันสิมาฟังเพลงหรือเปล่าครับผมมื้อนี้ เลิกงานแล้วก็มาเลยครับผม บรรยากาศก็ครึ้มๆครับพี่น้อง เหมือนฝนสิตกครับผมค่ำคืนนี้ครับ ดูน้ำปลามะม่วงหิมพานต์ครับพี่น้องดูครับผม ลูกสุกมันครับ มีหลองมาอยู่ทางนี้ครับผมแต่ว่าสีมาหรือบ่มาพี่น้อง ต้นอ้อยมันก็ บ่สูงส่ำใดครับผมแต่ว่า มันสิมองบ่ค่อยเห็นหรอกพี่น้อง มันต้องมาแนวนี้แหละครับผม มันสิเห็นชัดแจ๋วครับ รอชมครับผม ลืมบอกไปครับผมมื้อนี้ มากับบักเสือลายครับผม นี่ครับ <laughs> บักห่านี่ครับ ดูครับพี่น้องความหายของมันครับผมนี่ งูเห่าครับ งูเห่าพ่นใส่ตามันครับพี่น้องดูครับ นี่ ดูครับ บักห่า มาแล้วครับท่านผู้ชม ท่านแรกครับผมมาฟังเพลงครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง อ้าวเรียบร้อยเป็นลมไปแล้วครับพี่น้อง ตัวที่สองครับ ย่างมาแล้วครับผมย่างมาแล้วพี่น้อง อ่าเรียบร้อยครับเป็นลมไปอีกหนึ่งตัวครับพี่น้อง มีมาอยู่สองตัวครับพี่น้อง มีมาฟังมาฟังเพลงอยู่สองตัวครับผม บอกเสือลายวิ่งพากลางไปเลยครับพี่น้อง <laughs> หมดเวลาแล้วครับผม ค่ำแล้วครับพี่น้อง สิมืดแล้วครับ บรรยากาศครับพี่น้อง ครับ มีมาอยู่สองตัวครับผม อีกตัวหนึ่ง เป็นร่มอยู่ไกลๆลำโพงครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งวิ่งมาเป็นร่มแถวๆนี้นะครับ แต่บ่รู้ว่าซีอยู่หรือเปล่าครับผม ตัวแรกครับ วิ่งมาทางนี้ครับ สงสัยตัวแรก วิ่งบ่ถึกครับพี่น้อง มาฟังเพลงไกลครับ โอ้ ถึกอยู่ครับผม มานอยู่ครับพี่น้อง มาเป็นลมอยู่มองนี่ครับโอ้ โอ้ฟังเสียงครับผมยังมีร้องอยู่ครับพี่น้อง อยู่ในห้วยนู่นครับผม โอ้ ตัวแรกขึ้นว่าบ่ถูกครับพี่น้อง มาเป็นลมอยู่มองนี่ครับผมโอ้ ดูให้ตีนบักเสือลายครับ บรรยากาศครับผมสีมืดแล้วครับพี่น้อง เปิดเพลงครับวันนี้ครับผมมาขึ้นเก่าครับพี่น้อง มี ท่านผู้ฟังมาอยู่สองโตครับ เลิกงานมากครับพ่อได้หมานอยู่ครับพี่น้อง โอ้บักสลายครับ มาแล้วครับพี่น้อง <laughs> วิ่งพากลางนี่ไปเลยครับผม มีมาเป็นร่มอยู่สองตัวครับพี่น้อง มาฟังเพลงเพื่อนครับผม เป็นร่มอยู่หน้าเวทีครับพี่น้อง <laughs> ผมใส่ซีมอนเกินครับพี่น้อง ดูปักห้ามาแล้วครับ วิ่งพากลางก็เลยนะปักห้าเนี่ย น้ำพงก็เอาเสด็จสีเขียวบังไว้อย่าฮะ อย่า มาฆ่านี่ หน้าตากวนตีนใช่ไหมเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็หมันคือเก่าครับผม มีนักร้องมาเอ้ยผู้ส้มมาสอง ตัวครับผมมาเป็นร่มอยู่มองนี่ครับ กับบรรยากาศครับพี่น้อง หาตอก็พ่อได้ปนอยู่ครับผม ฟังเสียงอยู่ลองนี่หวยก็ยังมีครับผมเดี๋ยวมือหน้าว่ากันไหมครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe ใส่ร้านนะครับหาอยู่หากินคือเก่าเลยพี่น้อง ครับ แรงมากอะยังบ่ทันได้จวดก็ ออกมาหากับข้าวกับแกมก่อนครับผมวันนี้หมานคือเก่าแล้วครับผมไปก่อนแล้วครับผม โอ้บรรยากาศครับ ยามมื้อแรงครับผมบรรยากาศดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมือหน้ามาต่อกันไหมครับ ยังมีอีกหลายโตครับผม นักร้องยัง บ่บ่ทันได้แบตเบิดดอก ท่านผู้ฟังมาเป็นลมสักก่อนครับพี่น้อง <laughs> ไปแล้วครับผม